ในช่วงที่หลายโรงเรียนเริ่มเปิดเทอม สิ่งที่ผู้ปกครองอาจจะต้องเตรียมตัวในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็คงจะเป็นการตรวจ ATK ค่ะ สำหรับการตรวจ ATK หรือว่า antigen Test Kit นะคะ จะเป็นการตรวจเพื่อคัดกรองเบื้องต้นสำหรับตรวจหาเชื้อ covid สิบเก้า ค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภท ประเภทที่ หนึ่ง จะเรียกว่า Home Use ซึ่งผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้เองตามคู่มือที่แนบมาค่ะ สอง จะเป็นแบบ Professional Use ค่ะ ซึ่งจะใช้ในกรณีบุคลากรทางการแพทย์เป็นผู้ทดสอบให้เท่านั้นค่ะ สิ่งส่งตรวจที่ใช้ในการตรวจ ATK นะคะ ก็มีอยู่หลายชนิดค่ะ โดยที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ อย่างแรกนะคะคือ nasal swab ซึ่งจะเป็นการเก็บจากโพรงจมูกทั้งสองข้างค่ะ อย่างที่สองจะเป็นการเก็บทางน้ำลายค่ะ ซึ่งจะสามารถใช้ได้ในเด็กที่อายุตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบปีค่ะ โดยความแม่นยำของการเก็บ specimen ทั้งสองนี้นะคะ ทั้งทางโพรงจมูกแล้วก็ทางน้ำลายนะคะ จะมีความแม่นยำที่ใกล้เคียงกันค่ะ ซึ่งผู้ใช้เนี่ยสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การเลือกชุดตรวจ ATK นะคะ ควรเลือกชุดตรวจที่ได้รับการรับรองจากทางอย.ค่ะ และเนื่องจากการตรวจ ATK นะคะ เป็นการตรวจคัดกรองเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สำหรับผู้ใช้งานที่มีความเสี่ยงติดเชื้อนะคะ ควรตรวจยืนยันด้วยวิธี rt-pcr นะคะ ในสถานบริการที่ได้รับมาตรฐานค่ะ
เทคโนโลยีก้าวไกลมั่นใจเราดูแล